รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับมีจุดเปลี่ยนหลายต่อหลายจุดด้วยกันแต่ผมคิดว่าที่ทุกคนต้องเจอก็คือเรื่องของชีวิตในมหาวิทยาลัย สำหรับชีวิตในมชเนี่ยจริงๆแล้ว ผมว่าเป็นเรื่องสนุกนะครับคือเราต้องดูแลตัวเองเราต้องกินอยู่ต้องไป เรียนต้องทุกอย่างต้องมีวินัยในการเป็นตัวของตัวเองเราใช้ชีวิตหลายที่ครับทั้งตึกเรียนทั้งไปหาอาจารย์ทั้งห้องสมุดทั้งใต้ถุนหอพักทั้งหอพักและหนึ่งในนั้นก็คือ สนามกีฬากีฬาในมช.นั้นเล่นกันหลายอย่างครับคนที่ไม่เล่นกีฬาบางทีไม่ได้มีที่ไปเนี่ยก็จะมาเชียร์กีฬากันเยอะแยะอย่างผมเล่นรักบี้เนี่ย ก็จะมีประสบการณ์เยอะแยะครับเราเล่นกันทั้งแบบ ในเกมนอกเกมแต่ที่สุดแล้วมันเป็นการเรียนรู้ครับว่า มันก็เพื่อนกันอ่ะมันก็เฮกันอ่ะมันเป็นแค่อารมณ์ช่วงหนึ่งหรือโมเมนต์นั้นสุดท้ายมันก็มาเฮด้วยกันชนะชนะด้วยกันแพ้ด้วยกันสิ่งเหล่านี้มันค่อยๆหล่อหลอมเรานะครับคือคือมันโกรธกันไม่ได้เพราะมันก็ต้องอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงในนี้ มันจะทะเลาะกันหนักก็ไม่ได้เราต้องอยู่ในกรอบที่ควรจะเป็นของความเป็นนิสิตนักศึกษา เพราะฉะนั้นมันคือการสอนให้เราใช้ชีวิตร่วมกันแล้วโดยสันติวิถีว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิถีชีวิตของการ อยู่ในมชเนี่ยมันสอนหลายอย่างอย่างหนึ่งก็คือ sportsmanship ซึ่งเป็นพื้นฐานของการที่เราจะ ออกไปทำงานจริงข้างนอกครับ อ่ะน้อง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันนี้เนี่ยนะครับนับได้ว่าเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีระดับต้นๆของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าย้อนกลับไปก่อน ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการเกิดของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นเนี่ยไม่ได้เกิดแบบระบบ top down เช่นส่วนกลางต้องการให้มีมหาวิทยาลัยในภูมิภาคก็สั่งให้มี แต่ว่ามันเป็นการเกิดจากความต้องการของคนเชียงใหม่เอง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เกิดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ แต่ว่าย้อนกลับไปปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เนี่ย คนเชียงใหม่เริ่มรวมตัวรณรงค์บอกว่าจะต้องมีมหาวิทยาลัย เพราะพวกเขาเล็งเห็นว่าการศึกษาเท่านั้นที่จะนำพาความเจริญมาสู่ภูมิภาค นะครับ ก็มีการรวมตัวกัน มีการรณรงค์กัน มีการออกบัตร แล้วก็มีประทับตราสีแดง ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าเราต้องการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะครับผ่านมาถึง ห้าสิบ กว่าปีแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่กำลังทำหน้าที่ในการที่จะนำพาความเจริญมาสู่ภูมิภาค โดยเฉพาะภาคเหนือ ขณะเดียวกันก็ไปคอนเน็กกับโลกข้างนอกด้วยครับ
ชีวิตในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแล้วก็สนุกมากที่สุดเลยค่ะและแน่นอนว่ามาเรียนมหาวิทยาลัยไกลบ้านอย่างนี้ก็ต้องอยู่หอพักนะคะ อู้เป็นเด็กหอนะคะคุณผู้ชม แต่เป็นเด็กหอในค่ะเพราะว่าพักอยู่กับหอในมหาวิทยาลัยและอยากจะบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะเราได้ประสบการณ์และได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะเราจะไปบุกหอพักหญิงกันนะคะตามมา มาเลย ทันทันทัน อันนี้เขาห้ามผู้ชายขึ้นใช่ไหมคะอ๋อต้องแลกบัตรและห้ามผู้ชายขึ้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเพศชายหลับตาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นห้องแบบอยู่สามคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าห้องอย่างนี้เลยที่ฉันอยู่สมัยเรียน แล้วมีเตียงสองชั้นแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่นอนเตียงเดี่ยวใช่ไหมเอ๊ะแล้วมีทำไมมีโต๊ะคนเดียวอะคะ
อ๋อโต๊ะสามอันนะคะ
ฮะ อ๋อนี่ช่องแค่นี้อะแบ่งกันคนละแค่นี้ คุณผู้ชมคะห้ามอ้วนดูสิคะระเบียงของเราวิวดอยสุเทพโอ้ย งามกะเจ้า เวลาเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนนะคะหอพักทุกวันนี้มีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกและก็ระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมากเลยนะคะมีทางลาดสำหรับคนพิการมีห้องคอมพิวเตอร์และมีห้องคาราโอเกะด้วยนะคุณโอ้โหชีวิตนี้สะดวกสบายมากก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักค่ะเราได้เห็นถึงมิตรภาพเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับแล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวใช้ชีวิตกับใครก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย แต่ที่สำคัญที่สุดคือเรามีอิสรภาพในการใช้ชีวิตของตัวเราเองและเราต้องควบคุมตัวเราเองและยับยั้งชั่งใจตัวเองให้ได้สำหรับวัยรุ่นแล้วนะคะ สิ่งเหล่านั้นถือว่าเป็นวิชาชีวิตซึ่งอุเชื่อว่ามันมีคุณค่ามากที่สุดและเราได้มันมาเพราะเป็นนักศึกษามช.ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติได้เข้ามาสัมผัสธรรมชาติ วิถีชีวิต และศิลปะวัฒนธรรมของชาวมช.ค่ะ ด้วยการนำชมภายใต้โครงการที่ชื่อว่า Visit CMU ว่าโครงการนี้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนภายนอกเนี่ยนอกจากจะรู้ว่าเมืองเชียงใหม่สวยงามแล้ว ยังได้มาเห็นถึงธรรมชาติที่ช่วยกล่อมเกลาหล่อหลอมปัญญาชนให้มีภูมิปัญญาขึ้น ต้องบอกเลยค่ะว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้ มีอะไรอะไรที่มากกว่าตำราจริงๆเลยนะคะ
เวลาที่เราพูดถึงมช.นะคะ ภาพแรกที่เรานึกถึงก็มักจะเป็นต้นไม้ ธรรมชาติที่อยู่ในมหาวิทยาลัย หรือว่าการเรียนการสอน แล้วก็ความคุ้นเคยของพี่ๆน้องๆในนี้ที่เรียกว่าโดดเด่นไม่แพ้ใคร แต่อย่างหนึ่งค่ะที่นุ่นรู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลย เป็นภาพจำพวกเรา อย่างแรกข้างหลังนั่นเลยค่ะ ศาลาธรรมค่ะ อาคารสีแดงตัดกับสีเขียวสวยงามนุ่นถือว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกช้างมช.อีกที่หนึ่งก็คือหอนาฬิกาค่ะ ที่นี่นะคะนุ่นว่าเด็กมช.ต้องจำได้ เราขี่มอเตอร์ไซค์ รอบหอนาฬิกากันสวยทุกมุม และที่สุดท้ายค่ะที่นุ่นรู้สึกว่าเป็นเป็นสถานที่ที่ ประทับใจก็คือหอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งเป็นอาคารที่รวบรวมภาพถ่ายวันสำคัญของมหาวิทยาลัย แล้วก็พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ จริงๆแล้วนะคะนุ่นไม่ค่อยได้มีโอกาสกลับมาที่มช.ค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม นุ่นจะจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ได้เสมอค่ะสำหรับนุ่นนุ่นว่า มช.เป็นบ้านหลังที่สองของนุ่น เป็นบ้านที่พร้อมที่จะให้ลูกกลับมาบ้าน พร้อมกับ ต้อนรับด้วยความอบอุ่นเสมอค่ะ
วิมานสวรรค์เพอใครกันนั่น พรามเอาเพรียกเอา อ่างแก้วคงเรียกเราฟ้าพิงพริงเพลาให้คนเขาพลอดกัน คนสวยจ๊ะอ่างแก้วนี่ก็เก็บน้ำมาตั้งนาน แล้วเมื่อไหร่คนสวยจะเก็บใจจากพี่ไปสักทีละจ๊ะ
อ่างแก้วเนี่ยเก็บน้ำต้องเยอะกว่าจะเต็มนะเว้ย
เอ้ย
แต่ใจของพี่อะเก็บน้องคนเดียวก็เต็มแล้วล่ะจ้า เดี๋ยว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 
เขาว่าคนเดินอ่างแก้วคนเดียวอ่ะไม่โสดก็อกหัก
เออ
สรุปน้องคนสวยอ่ะโสดหรืออกหักล่ะจ้า
น้องคนสวยอ่ะจะโสดไม่โสดไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่ๆพวกพี่อ่ะยังโสดนะจ้า
โสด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 
โอ้อ่างแก้วแพรวพรายนอน ตกหินทรายหายใจรวยเรื่อย หวานอันใด ช่างไปจนชื่นทั้งวันทั้งคืนเจ้าเพลงคลื่นรื่นรม โอ้ อ่างแก้วแววตา ชายเมื่อหญิงมาหาความเย็นรม เห็นเพียงแวว อ่างแก้วงามสม ขวัญพลอยพิรมชื่นชิดชมรมเงา
โอวิมานสวรรค์เธอใครกันนั้นรามเอาเรียกเอา อ่างแก้วคงเรียกเราฟ้าพิงพิงเราให้คนเขาคลอดกัน
โอ้อ่างแก้วแวววาว คงเครือไม่ดาวพระดอยลอยลาย น้ำรันจวนขึ้นครวนกระสาน ซึ่งในสัมพันธ์ที่หญิงปันให้ชาย โอ้อ่างแก้วแพรวพรายนอนสบหินทรายหายใจรวยเรื่อย หวานอันใด ช่างไปจนชื่นทั้งวันทั้งคืนเจ้าเพลงคลื่นรื่นรม
โอ้ อ่างแก้วแววตา ชายเมื่อหญิงมาความเย็นรม เห็นเพียงแวว อ่างแก้วงามสม พันลอยพิรมชื่นชิดชมรมเงา
โอ วิมานสวรรค์พาใครกันนั้นพรามเอาเรียกเอา อ่างแก้วคงเรียกเราฟ้าพิงพิงเราให้คนเขาโปรดกัน โอ้ อ่างแก้วแวววาว คงเคลเป็นดาวเขาลอยลอยลอย น้ำรันจวนขึ้นครวนกระสาน ซึ่งในสัมพันธ์ที่หญิงปันให้ชาย
ที่มช.